ผมเดินทางซิ่งมอเตอร์ไซค์มาจากเชียงรายนะมาดูน้ำท่วมที่แม่สายนะครับถ่ายท่านดูนะว่ามันโหดมาก นี่ฮะ นี่คือสะพานที่ข้ามไปพม่านะฮะล่างนั้นเป็นร้านร้านขายของนะไม่เหลืออะไรเลย ถือว่ามากที่สุดในสิบปี แต่ในรอบสิบปีนี้ครั้งนี้โหดเหี้ยมที่สุด นะนู่นร้านค้าหมดเลยนะจมหมดเนี่ย ไม่เหลืออะไร นะตรงนี้มีร้านเยอะมากเลยฮะน้ำนี่อย่างแรงเลย อย่างแรงเลยนะโอ้โห โอ้อย่างแรงเลย
น้ำแรงมากๆแล้วอาจารย์เฉลิมชัยท่านใช้คำว่าโหดร้ายมาก กับพ่อแม่พี่น้องพ่อค้าแม่ค้าเพราะว่าจุดนี้คือย่านการค้าชายแดนที่สำคัญน้ำมันมาแบบนี้จมมิดเลยนะครับที่อาจารย์ชี้นี่ก็คือมันมีร้านค้าอยู่ข้างล่างคุณผู้ชมเห็นไหม
อืม
อันนั้นคือหลังคาร้านนะครับ
ครับ
นั่นน่ะคือจมชั้นหนึ่งนี่หายไปทั้งชั้นเพราะฉะนั้นข้าวของในร้านไม่ทันเก็บเสียหายไปทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมนี่ก็คือจุดแรก และอีกคลิปหนึ่งเป็นคนคือมีการเอามาโพสต์เอาไว้เพื่อขอความช่วยเหลือมีคนมีคุณลุงติดอยู่บนหลังคาคุณผู้ชมครับ
อืม
เนี่ยตรงนี้ครับในพื้นที่บ้านไม้ลุงขนที่ตำบลแม่สายคนที่ใช้ Facebook ชื่อว่าแอนแม่สายมหานคร บอกคุณตาที่เราวงไว้ให้เนี่ยอายุประมาณเจ็ดสิบปีนั่งรอความช่วยเหลืออยู่บนหลังคาแล้วนั่งมานานแล้วด้วยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วตัวของคุณแอนแม่สายมหานครเนี่ย
อืม
โพสต์อัปเดตไปเรื่อยๆว่าตอนแรกก็บอกส่งเรือมารับหน่อยสิ
อืม
มาช่วยคุณตาคนนี้หน่อย โพสต์ที่สองบอกมีคนประสานกรมเจ้าท่าให้แล้วนะครับแต่ทีนี้การเข้ามาค่อนข้างที่จะลำบากนะครับแล้วคุณตาแกก็นั่งมาหลายชั่วโมงมากๆจนตอนประมาณสักหกโมงเย็นน่ะคุณตาก็ยังไปไหนไม่ได้นะคุณผู้ชมก็ยังคงนั่งอยู่บนที่เดิม แล้วแสงก็ค่อยๆเริ่มหมดจนกระทั่งคุณผู้ชมสองทุ่มเนี่ยภาพเนี้ย สองทุ่มครับคุณแอนแม่สายมหานครโพสต์อีกบอกมืดแล้วน้ำแรงแล้วคุณตายังอยู่ที่เดิมครับ
เขาพยายามเข้ามาอยู่ลุง เพื่อนก็พยายามเข้ามาที่สุดแล้ว รอหน่อย ลุงไหวก็สู้ๆ
เนี่ยคุณผู้ชมจนกระทั่งตอนประมาณสักสามทุ่มสามสิบสาม Facebook นะครับเรื่องราวเชียงใหม่และลำพูนบอกว่า เต็นท์คุณตาถูกน้ำพัด มันทานกระแสน้ำไม่ไหวอะครับ
อืม
ตาก็เลยลอยห้อยเกาะไปตามขอบหลังคา ซึ่งน้ำแรงขึ้น คุณตาไม่สามารถขึ้นไปบนหลังคาได้ ยังคงเกาะที่ขอบหลังคาโอ้เป็นห่วงจังเลยอะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามนำเจ็ตสกีเข้าไปช่วยแต่ว่าเจ็ตสกีฝ่ากระแสน้ำไปไม่ไหว นะครับตอนประมาณสักห้าทุ่มกว่า พี่บุ๋มปนัดดาก็ไปที่แม่สายเนาะพร้อมกับทีมงานนะครับแล้วก็โพสต์ข้อความบอกว่าเคสคุณลุงที่ติดอยู่บนหลังคามีคนส่งไปหาพี่บุ๋มเยอะมากเลยตอนนี้ทีมงานกำลังวางแผนช่วยเหลือกันอยู่
อืม ครับ
เฮลิคอปเตอร์ไม่สามารถเข้าไปได้ เรือก็เข้าไปไม่ได้เพราะน้ำเชี่ยวน้ำแรงมาก เรือทีมงานที่พยายามเข้าพื้นที่ถูกกระแสน้ำคว่ำไปแล้วสามลำ
อืม
โอ้เห็นภาพความลำบากเลยอ่ะคุณผู้ชมตอนนี้เจ้าหน้าที่พยายามเข้าช่วยเหลือคุณตาแต่อุปสรรคก็คือน้ำสูงแล้วก็น้ำไหลแรง จนกระทั่งคุณผู้ชมตีห้าสี่สิบห้า ของเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ
ครับ
ทีมข่าวเราสอบถามไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยในพื้นที่ บอกกู้ภัยก็เข้าไปไม่ได้ กู้ภัยก็จะกลายเป็นผู้ประสบภัยและเพราะติดอยู่ในพื้นที่เหมือนกัน
อืม
โอ้โหคุณผู้ชมครับคุณตาที่ติดอยู่บนหลังคาติดในพื้นที่เนี่ยท่านนับเวลาที่มีคนเห็นนะ ตอนบ่ายโมงสี่สิบของเมื่อวานนี้ จนถึงหกโมงเช้าที่ผ่านมา สิบเจ็ดชั่วโมงแล้วนะครับ
โอ้
คุณตาสู้ๆนะ
โอ
ผม้ว่าหลายคนส่งกำลังใจไปให้คุณตามากๆเลย
ครับผม
แล้วยังมีอีกหลายคนที่ติดอยู่นะครับ
ใช่ เพราะว่าบางจุดบางบ้านเนี่ยคุณผู้ชมครับ ระดับน้ำมันซุ มันท่วมสูงเนี่ยคือมิดตัวบ้านเลยนะครับ
ครับ
บางคนถึงขั้นต้องปีนขึ้นไปบนหลังคา บางจุดเนี่ยยังพอสามารถอยู่บนชั้น สอง ได้ ในขณะที่ฝนก็ยังคงตกลงมาแบบต่อเนื่องเลยคุณผู้ชม คือหลักๆ ณ ตอนนี้คือแน่นอนว่าบ้านถูกตัดกระแสไฟ ก็ต้องจุดเทียนไปก่อนนะฮะพลางๆ
อ่า ครับ
เพื่อให้มีแสงสว่าง แต่อุปสรรคการช่วยเหลือเลยคุณผู้ชมครับ คือระดับน้ำที่มันสูงต่อเนื่อง
อืม
และไหลแรงด้วยนะฮะ ทำให้ณตอนนี้ต้องมีการเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์แบบใกล้ชิดแบบนาทีต่อนาทีเลยอะ
พอน้ำมันมามันยังไม่มีท่าทางมันยังไม่มีแนวโน้มว่าน้ำจะลดลงนะครับคุณผู้ชม
อืม ครับ
มีอีกหนึ่งภาพจากผู้ใช้ Facebook วันวิสาสีพร้อมโพสต์ขอความช่วยเหลือรถตู้รับนักเรียนรถตู้ดับน้ำท่วม รถตู้ลอยไปกับน้ำอันนี้เด็กแจ้งมา
ครับ
เด็กนักเรียนกับหลานอยู่ในรถตู้ด้วยนะครับติดอยู่ที่เพชรยนต์เทศบาลที่สิบสองซอยหกทับห้า ขอความช่วยเหลือนะครับคุณผู้ชม แต่โชคดีที่ว่าเหตุการณ์รถตู้นักเรียนโดนน้ำซัดเนี่ยได้รับแจ้งจากคนขับรถตู้ว่าใช้เชือกผูกรถตู้เอาไว้กับเสา
อ๋อ
อ่าก็ยังมีสติและยังมีเวลามากพอในการที่จะ
ครับ
ผูกรถเอาไว้นะครับนักเรียนทั้งหมด ไปอยู่ในบ้านใกล้ๆปลอดภัยแล้วอ่ะโล่งใจไปคุณผู้ชมครับส่วนที่หมู่สิบตำบลแม่สลองนอกของอำเภอแม่ฟ้าหลวง มีรายงานนะครับเมื่อวานนี้ตอนประมาณสี่โมงเย็น ดินสไลด์ทับบ้าน ทำให้บ้านพังลงมา มีแม่ลูกติดอยู่ในบ้านสามคน เจ้าหน้าที่สามารถช่วยเด็กสองคนออกจากบ้านได้นำส่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
อืม
ส่วนคนเป็นแม่เสียชีวิตครับ
โอ้ เนี่ยคุณผู้ชมครับ
อืม
ในขณะที่ฝนยังคงตกหนักน้ำก็ยังท่วมสูงต่อเนื่องแบบนี้ เจ้าหน้าที่เปิดปฏิบัติการตลอดทั้งค่ำคืนเลยนะฮะในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือบางส่วนช่วยเหลือออกมาได้
ครับ
บางส่วนเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถช่วยเหลือได้ เพราะว่าด้วยความยากลำบากของน้ำที่มันยังคงพัดแรงมากๆครับ
อ่าใช่ได้มาหนึ่งคน อ่านะครับเหลืออีก สามสี่คนนะครับ ตอนนี้น้ำก็มาเชี่ยวนะครับน้ำมาแรงเรื่อยๆนะครับ ตรงบริเวณเกาะทรายนะครับ โอ้โหดูมวลของน้ำแรงมากนะครับ เรือก็เข้าไม่ได้นะครับ
เนี่ยคุณผู้ชมน้ำมันมาแรงขนาดนี้อย่างที่เราได้ยินเสียงเลยนะฮะว่าเจ้าหน้าที่บอกเลยเรือก็ไม่สามารถเข้าไปได้
อืมครับ
ไม่สามารถฝ่ากระแสน้ำต้านแรงน้ำได้จุดนี้เนี่ยคือชุมชนเกาะทรายนะฮะที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยแหละคุณผู้ชมความแรงเนี่ยจะหนักขนาดที่เจ้าหน้าที่ต้องมีการไต่เชือกนะจับเชือกก่อนเลยผูกไว้เพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยที่อยู่อีกฝั่งนึงเนี่ยพยายามจะไต่เชือกเนี่ยข้ามมายังฝั่งของเจ้าหน้าที่จนสามารถช่วยเหลือออกมาได้นี่คือส่วนเดียวเท่านั้นเองนะฮะ
แต่แต่อันนี้ก็เป็นห่วงนะเพราะว่าขนาดกู้ภัยยังบอกว่าเรือฝ่าไปไม่ได้อะ
อืม
เพราะฉะนั้นแรงคนอันนี้ต้องใช้ความระมัดระวัง
แล้วแรงคนน่ะ อืม
มากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกู้ภัยในการเข้าไปในพื้นที่หรือแม้กระทั่งชาวบ้าน
ครับ
ที่พยายามไต่เชือกออกมานะครับแล้วมีอีกหนึ่งกู้ภัยจากจอมจันทร์เชียงรายฝ่ากระแสน้ำเข้าไปช่วยนะครับคือคุณผู้ชมเราก็จะเห็นภาพเนี่ยลักษณะที่ว่ากู้ภัยพอได้รับแจ้งเนี่ยก็พยายามฝ่าเข้าไปพยายามที่จะเข้าไปช่วยชาวบ้านจริงๆเพราะว่าตอนนี้กู้ภัยเป็นความหวังนะครับ
อืม ครับ อืม
คืออาจจะมีอีกหลายหน่วยงาน
ใช่ครับ
ทหารหรือว่าปกครองในพื้นที่เนี่ยก็ลงพื้นที่ไปช่วยชาวบ้านด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่มีคนโพสต์ขอความช่วยเหลือเข้ามาหมู่บ้านปิยพร
อืม
อันนี้ผมได้ยินตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้ว
ครับ
เพราะว่าปิยพรเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่หนักมากแล้วก็มีหลายๆคนพยายามที่จะฝ่าเข้าไปเพื่อให้ถึงพื้นที่เพื่อให้ถึงชาวบ้านที่ปิยพรนะครับกู้ภัยร่วมกับทหารอากาศ วิธีการเข้าพื้นที่เขาทำยังไงรู้ไหมต้องใช้รถสูงครับรถยกสูงแล้วก็เรือเพื่อที่จะไปพาคนออกมาจากหมู่บ้านให้ได้
เออ อืม
แต่การพาออกมาคุณผู้ชมนี่คือภาพเป็นบางส่วนนะ
ครับ
ในการเปิดปฏิบัติการช่วยเหลือบางส่วนเนี่ยก็พาออกมาได้บางส่วนก็พาออกมาไม่ได้แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งครับที่เดินมาขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่เพื่ออะไรขอให้เข้าไปช่วยพาคุณแม่ซึ่งเป็นผู้สูงอายุ
อืม อืม
ออกจากหมู่บ้านให้หน่อยเพราะลูกสาวเข้าไปหาคุณแม่ไม่ได้ครับ
ญาติตอนนี้ของคุณพี่อยู่ข้างในใช่ไหมฮะ เป็นบ้านสองชั้นหรือชั้นเดียวครับ
ชั้นเดียวค่ะ
เหลือกี่คนครับ
เหลือสามค่ะ เหลือคนแก่สองคนกับพี่สาวเฝ้าพ่ออยู่กับแม่ค่ะ แต่ตอนนี้แม่ล้มอ่ะอยากจะเอาแม่ออกมาก่อน
แล้ว เพิ่งบาดเจ็บเมื่อกี้เอง
ใช่ใช่
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับคือมันมีบรรยากาศตอนที่ว่าชาวบงชาวบ้านเนี่ยพยายามจะออกมาขอความช่วยเหลือแต่ว่าเจ้าหน้าที่เองก็ต้องคอยประเมินสถานการณ์ก่อนนะฮะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆปุ๊บจะดุมๆเข้าไปช่วยเหลือได้เลยเพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันว่าน้ำเนี่ยมันมาแรงมากๆมีบางส่วนเนี่ยคือสามารถช่วยเหลือออกมาได้ก็เอาไปอยู่ในศูนย์อพยพก่อนเพื่อความปลอดภัยในขณะที่ช่วงตีสี่ที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับคุณบุ๋มปนัดดาลงพื้นที่ไปที่แม่สายนะฮะแล้วก็มีการโพสต์ภาพภาพนี้ออกมาลักษณะคือน้ำยังแรงอยู่เลย
ครับ น้ำเชี่ยวทั้งคืนอ่ะเมื่อคืนน้ำแรงทั้งคืนเลย
เนี่ยเที่ยว คือฝนด้วยความที่มันตกมาต่อเนื่องปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะเนี่ยการช่วยเหลือก็เลยค่อนข้างจะยากลำบากคุณผู้ชมครับแต่ก็มีการวางแผนอย่างต่อเนื่องนะในการเข้าไปในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือกันแต่ในขณะเดียวกันแล้วเนี่ยการช่วยเหลือคนก็สำคัญการช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงเองก็สำคัญเหมือนกันเพราะก็มีความช่วยเหลือออกมานะฮะอย่างคลิปคลิปนี้มีเจ้าของเนี่ยโพสต์ขอความช่วยเหลือครับบอกว่ามีน้องแมวเนี่ยติดอยู่ที่ชั้นหนึ่งของห้องพักตอนที่เกิดน้ำท่วมซึ่งเจ้าหน้าที่พอรับแจ้งมาเสร็จปุ๊บก็รีบเข้าไปช่วยเหลือเลยนะฮะนำน้องแมวฝ่าออกมาจากกระแสน้ำทันทีครับ
อืม อ่ะทุกชีวิตมีค่าทั้งนั้นนะครับก็ต้องการความช่วยเหลือกู้ภัยก็ฝ่ากระแสน้ำไปช่วยแมวสองตัวที่ติดอยู่ในหอพักแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมวิธีการก็คือต้องลอยคอเข้าไปอ่ะเพราะว่าน้ำมันก็ค่อนข้างสูงด้วย
อืม ครับ อืมโอ้ย
แมวนี่สองตัวเนี้ย
น่ารักเชียว
เมื่อกี้เอาใส่โฟมใช่ไหม
ใช่ฮะ
ใส่ลังโฟมออกมาแล้วก็ช่วยเจ้าผู้ประสบภัยสองตัวเนี้ยออกมาได้ทันนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นอย่างนี้เลยแมวลอยน้ำมากับโฟมเนี่ยนะครับก็หลายๆคนก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยนะครับ
อืม ครับ
แล้วนอกจากนี้ก็ปรากฏว่ามีอีกหลายๆเคสที่มีคนโพสต์ว่าช่วยหน่อยสัตว์น้าเออสัตว์เลี้ยงสุนัขเหล่านี้เนี่ยนะครับอ่ะอย่างเช่นเคสนี้มีคนโพสต์มาขอความช่วยเหลือว่าช่วยด้วยค่ะ
อืม ครับ
หมาสิบสอง
โอ้โห
สองนะ หมาสิบสองแมวสามนี่นี่นี่
นี่
คนสี่
โอ้โห
เนี่ย อยู่ที่ปิยพรนี่แหละ
ครับ
ที่ผมบอกว่าจุดนี้หนักอ่ะนะครับหาคนมารับหน่อยคุณผู้ชม
อุ้ยหน้าตาเศร้าเลยอ่ะ
เนี่ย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 แต่ทีนี้เนี่ย
อืม
เคสนี้เราพยายามที่จะติดต่อกลับไป
ครับ
นะครับก็ยังไม่มีการรับสายเนาะคุณผู้ชมแต่ทีนี้เอาละก็เห็นว่ายังไม่ได้รับความช่วยเหลือนะเราพยายามที่จะอัปเดตให้นะครับคุณผู้ชมครับกับเคสที่เกิดขึ้นสงสารน่ะดูสิ
อืม ใช่ฮะ โอ
ก็ไปไหน้ไม่ได้ทั้งคนทั้งหมาทั้งแมวก็ติดอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับแล้วมีอีกเคสหนึ่งนะครับเนี่ยอยู่ในซอยถนนเจ็ดซอยยี่สิบ
ฮะ คือถนนเจ็ดซอยยี่สิบเนี่ยคุณผู้ชมครับมีการโพสต์เหมือนกันนะฮะเป็นรูปแมวแล้วก็บอกว่าขอความช่วยเหลือหน่อยเพราะว่าบ้านตอนนี้เนี่ยน้ำท่วมถึงในตัวบ้านแล้วโดยในบ้าน มียายกับแมวอีกสองตัว
เออ
คือยายเนี่ยอพยพออกมาได้แล้วแต่เหลือแมวสองตัวที่ตอนนี้ยังติดอยู่ในบ้านเลยตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าระดับน้ำเนี่ยมันขึ้นไปถึงชั้นไหนแล้วนะครับเพราะว่าบ้านหลังนี้เองเป็นบ้านชั้นเดียวด้วย
ครับ ครับ
ก็ไม่สามารถที่จะหนีไปมากกว่านี้แล้วก็ต้องยอมรับนะคุณผู้ชมครับว่าแม่สายตอนนี้วิกฤตจริงๆนะฮะ
อืม
วิกฤตหลายพื้นที่น้ำท่วมสูงน้ำไหลแรงมากเลยการช่วยเหลือเองก็ค่อนข้างจะยากลำบากด้วยนะฮะ
อืม เพราะว่าเราเช็คไปตอนตีห้าสี่สิบห้าเนี่ย อุปสรรคในการเข้าไปช่วยผู้ประสบภัยก็คือว่าน้ำยังค่อนข้างเชี่ยว
อืม
รุนแรง ต่อให้เป็นรถยกสูงนะครับรถฮัมวี่ทหารเนี่ยไม่สามารถฝ่ากระแสน้ำเข้าไปได้
ครับ
เพราะฉะนั้นประเมินสถานการณ์แบบนาทีต่อนาที เพื่อวางแผนเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ แล้วก็จุดที่หนักเลยนะคุณผู้ชม ชุมชนสายลมจอยเกาะทราย
อา
ไม้ลุงผล เหมืองแดง เหมืองแดงใต้ การเข้าไปทำงานของเจ้าหน้าที่อยากช่วยทุกคนนะครับ
ครับ
แต่เจ้าหน้าที่เองก็ต้องประเมินความปลอดภัยในการเข้าไปทำงานด้วย
อืม
อุปสรรคก็คือว่าฝนที่มันคงตกลงมาอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเราส่งกำลังใจไปให้ที่แม่สาย
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ